ไปดูการทำขนมเจาะหูโบราณค่ะ เขาบอกว่ากรอบอร่อยที่จังหวัดยะลาสร้างรายได้นะคะ ในช่วงของบุญศาสตร์เดือนสิบค่ะ พาไปดูการทำขนมเจาะหูค่ะ หรือที่เรียกกันว่าขนมเจาะหูขนมดีซ้ำขนมโบราณพื้นบ้านของทางภาคใต้ที่มีการนิยมทำกันในช่วงของงานบุญศาสตร์เดือนสิบที่กำลังจะมาถึงนะคะ เป็นครั้งแรกก็คือวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ชาวบ้านที่ตำบลหน้าถ้ำค่ะ อย่างครอบครัวของคุณวลาแล้วก็ของคุณบุญศิลป์สุขาเขินค่ะ เป็นชาวบ้านอยู่หมู่ที่สี่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้มีการสืบทอดการทำขนมมาตั้งแต่รุ่นของบรรพบุรุษค่ะ จนสามารถที่จะทำได้เอง แล้วก็รับออเดอร์ทำขายเป็นอาชีพสร้างรายได้เสริมในช่วงของประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบมาร่วมนับสิบปี โดยคุณวลาก็บอกนะคะว่าขนมเจาะหูจะทำขายเฉพาะในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบปีละสองครั้งเท่านั้น ครั้งแรกก็คือวันรับตายาย และอีกสิบห้าวันก็คือวันส่งตายาย เป็นอาชีพในเทศกาลที่สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะครับก็ได้รับออเดอร์นะครับมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับครั้งละประมาณหนึ่งร้อยถุงนะครับใช้แป้งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมนะครับขนมเจาะหูก็สามารถทำไว้ล่วงหน้าแค่ สี่ถึงห้า วันเองนะครับโดยไม่เสียนะครับปีนี้เนี่ยวัตถุดิบราคาแพงนะครับทั้งน้ำมันทั้งเรื่องของแป้งนะครับก็เลยมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับขายอยู่ที่หนึ่งร้อยลูกนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทก็คือลูกละหนึ่งบาทนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าก็เป็นกลุ่มที่นำมาซื้อนะครับไปทำบุญรวมไปถึงร้านข้าวแกงร้านขายอาหารนะครับที่ซื้อไปวางไว้ที่หน้าร้านนะครับเพื่อที่จะนำไปขายให้กับลูกค้าที่มาทานในร้านนั่นเองนะครับเห็นแล้วก็รู้สึกอยากเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วค่ะ วันที่ สามสิบ ค่ะ ใครอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นบุญศาสตร์เดือนสิบใหญ่ของที่นั่นนะคะ
ครับ
ก็ไปกันได้ รวมไปถึงที่จังหวัดยะลาก็อย่าลืมไปกันด้วยนะคะ
ครับ